ตอน ตอนนี้ก็อยู่เส้นบ้าน บ้านอู่เนาะสิไปโผล่บ้านหยังบ้านหนองบัวเนาะเที่ยว น้ำอูนขึ้นขนาดครับ เราถ่ายไปเรื่อยๆบางเที่ย บางเที่ยเห็นน้ำท่วม โอ้พี่เนาะ สวนปาล์มครับ อันนี้ก็อย่างเนาะฟังพี่ปาล์ม ขับรถให้คลิปไปบางเที่ยเห็นน้ำท่วม อันนี้คือใส่ ซุ้มใกล้นี่นี่ เขาเจ้าพ่อใกล้ค่าย รุ่งเรือง เพชรฟาร์ม ผู้เห็น ผู้เห็นน้ำท่วมซะพี่น้อง ตอนหน้านี่สิเป็นบ้านเนี่ย ตามถนนตามแคมทางก็ก่อไม้ เริ่มขึ้นมานำทางแล้วเนาะเขาเจ้าว่า บ่ได้ตัดเนาะ เขาเจ้าบ่ได้ตัดนั่นแบบว่า ก่อไม้เลื้อยมา ใกล้สิเลยเส้นข้าว ตามจริงต้องต้องตัดแล้วถนนมันจึงดูดี นี่แล้วถนนตามชนบทเนาะ อยู่มองนี่สิเป็นเขตพื้นที่ของ อำเภอนาว่า แต่แหนมเบิ่งเดี๋ยวนี้ข้างงามขนาดเนาะสองข้างทาง เขียวเลย เขียวงามคือสั่งพี่น้อง นี่ ใบไม้ร่นให้ได้บรรยากาศพี่น้องโอ้ย โอ้ใบไม้ร่นแห่งได้บรรยากาศ งามคัก นี่แล้วไผ ไผอยู่ไกลบ้านไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศหรือว่าไปอยู่กรุงเทพ บ่ค่อยได้มา บ่ได้ได้ค่อยมาบ้านก็เบิ่ง เบิ่งคลิปข้อยนี่แหละ มันจะบ่ได้คิดฮอดบ้าน มองหันมันเป็นหยังนะ อ๋อมันเป็นจุดที่เขาเจ้าอั่น เปิดน้ำปิดน้ำเนาะ ว่าน้ำก็ขึ้นขนาดนี้ โอ้ยบรรยากาศนี่จะแม่นได้อยู่อันนี้ โอ้ขับรถเยี่ยมของขี้งัว นี่ฮอดพี่ป้อม พุ่นเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง คือ คือวิวมันได้ขนาดนี้พี่น้องแบบว่า จักสิตั้งชื่อหัวคลิปแนวใดคลิปนี้ คันอยู่หม้องนี้เขาเจ้าบ่เอิ้นว่าหยังวะ สิได้เอาเป็นตั้งชื่อคลิปเนาะ โอ้ นี่เด้แนวเขาเจ้าอั่น กักกั้นน้ำเนาะนี่เด้ พู้นฝั่งพู้น ว่า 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 เขาเจ้าก็มาตึกปลาขนาดเนาะ ให้ฟัง อันนี้ก็เป็นที่พักเขาเจ้าอันนี้จัก ฝั่งพู้นก็เป็นที่พักเขาเจ้าเนาะ เอา เราก็สิได้ ขับรถไปต่ออันเขาเอิ้นว่าแม่นพิสังก็มาหั้ง มีป้ายอยู่ต้นหน้าดอกเนาะ โอ้ มีป้ายพี่น้องเนาะ ชม ชมคลิปนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าสิสุดถนนเส้นนี้แหละเนาะพี่น้อง น่าสิสุดเร็วอยู่หรอก เพราะมันสิเป็น ออกไปฮะมันสิเป็นถนนใหญ่เนาะ ให้ชมบรรยากาศทุ่งนาก่อน ทุ่งนาเบิ่งแล้ว นี่เด้ เห็นแล้วนี่เด้ เฮาสิได้มาใส่ชื่อคลิปนำนี่แล้ว โครง โครง ใช่บ่ โครงการพัฒนาลุ่มน้ำสงคราม โอ้ โอเคพี่น้อง จบคลิปเท่านี้แหละบัดนี้